สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็คือเป็นช่วงสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว แล้วก็หลายๆท่านก็ inbox มาถามนะครับว่าแนวโน้มราคามันในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะในช่วง ต้นเดือนนะครับในช่วงเปิดมาช่วงนี้ สัปดาห์หน้านะครับก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลายๆโรงแป้งนะครับส่วนใหญ่นะครับภาพรวมโรงแป้งจะหยุดในส่วนของรับซื้อมันนะครับแล้วก็จะเปิดรับซื้ออีกครั้งก็ประมาณวันที่ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเมื่อเปิดมาสถานการณ์ราคามันจะเป็นยังไงนะครับหลายๆท่านสอบถามมาเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาเล่าแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ตอนนี้มีโรงแป้งบางโรงปิดแล้วแล้วก็แจ้งราคาเปิดมาล่วงหน้าแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับเรายังคงมีโปรโมชั่นพิเศษ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ปกติซองละห้าร้อยบาทเอามาจัดโปรให้กับท่านผู้ชมแค่ ซองละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับสั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง แล้วก็พิเศษนะครับซื้อห้าซองเหลือแค่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับสิบซองเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทหนึ่งซองฉีดได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นฤดูกาลของมันสำปะหลังแล้วก็อ้อยนะครับฉีดทางโดรนก็ได้ท่านผู้ชมที่มีพื้นที่ฉีดน้อย พื้นที่เพาะปลูกน้อยก็สามารถฉีดได้บ่อยตามต้องการนะครับฉีดได้เจ็ดวันฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับ มีสารพิเศษช่วยให้แตกตัวได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็มีกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มกรดฮิวมิกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ร่วมสนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นราคาที่ต่ำจริงๆท่านผู้ชมกล้าการันตีใช้ได้ผลจริงแล้วก็ราคาต่ำจริงหลายๆท่านยังไม่เคยใช้แนะนำให้ซื้อไปทดลองใช้ดูสัก หนึ่งถึงสอง ซองก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ท่านผู้ชมที่เอาไปทดลองใช้ก็เวลาเราจัดโปรก็จะมาซื้อห้าหรือสิบซองเนี่ยนะครับไปตุนไว้ สนใจโทรสั่งซื้อจากเบอร์ข้างล่างนี้หรือจะสแกนไลน์สั่งซื้อได้นะครับหรือท่านผู้ชมที่รับชมผ่านเพจก็สามารถ inbox เข้ามาสั่งซื้อนะครับเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ทีนี้สถานการณ์โดยทั่วไปนะครับในช่วงเดือนมกราคมนะครับแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาไทยกับทางด้านกัมพูชาได้ลงนามในเรื่องของการหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับต้องจับตาดูว่าจะมีการปฏิบัติตามหรือไม่นะครับซึ่งแน่นอนก็อาจจะมีผลในเรื่องของสถานการณ์ด่านชายแดนแต่คงต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับในเรื่องของการเปิดด่านเพราะฉะนั้นไม่น่าจะทันเดือนมกราคมอยู่แล้ว ทีนี้สถานการณ์โดยทั่วไปนะครับ ข้อมูลภาพรวมมันสำปะหลังในช่วง จากสถิติที่ผ่านมานะครับในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมเนี่ยหลังจากที่เปิดมา โรงแป้งจะแย่งกันซื้อในส่วนของหัวมันสดเข้าโรงแป้งนะครับเนื่องจากเปิดมาช่วงแรกเนี่ยยังไม่มีวัตถุดิบเข้าสู่โรง โรงงานนะครับที่จะผลิตเพราะฉะนั้น ตามการคาดการณ์นะครับแล้วก็ตามสถิติที่ผ่านมาในรอบหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย พบว่าในช่วงเปิดมาประมาณสัปดาห์แรกที่มีการเปิดเนี่ย โรงแป้งจะอัพราคาขึ้นนะครับ โรงแป้งจะอัพราคาขึ้นเพื่อที่จะดึงมันเพราะฉะนั้นเชื่อแน่นะครับว่าสถานการณ์ในช่วงสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกเนี่ยราคาน่าจะขึ้นนะครับราคามีโอกาสที่จะขึ้น แต่ในขณะเดียวกันต้องดูช่วงนั้นด้วยนะครับว่ามันออกมากน้อยขนาดไหน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกมีโอกาสขึ้นนะครับ หรือถ้าไม่ขึ้นก็อย่างน้อยก็คงทรงตัว ทรงตัวเท่ากับ ในช่วง ก่อนที่จะปิดหยุดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ทีนี้พอช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองเป็นต้นไปต้องจับตาดูสถานการณ์นะครับว่า ในช่วงนั้นเนี่ยมันออกมากน้อยขนาดไหนถ้าผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วเนี่ย มันยังออกน้อยหรือว่าของที่เข้าสู่โรงแป้งยังมีจำนวนน้อยอยู่ก็เป็นไปได้ที่ราคาจะอัพขึ้นได้อีกนะครับ แต่ตรงกันข้ามถ้ามีของออกเยอะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ราคา ขยับลงได้ แต่ตามปัจจัยหลักๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงนี้นะครับปัจจัยที่เกี่ยวข้องก็คือในเรื่องของการส่งออก ไม่ว่าจะเป็นมันเส้นนะครับโดยเฉพาะมันเส้นนี่มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในส่วนของการส่งออกนะครับในขณะที่แป้งมันสำปะหลังถึงแม้ว่าการส่งออกจะไม่ขยายตัวถ้าเทียบกับสัปดาห์ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือราคาของแป้งมันสำปะหลังนะครับมีการขยับขึ้น จากช่วง ประมาณ ต้นเดือนอยู่ที่สิบสามบาท เจ็ดสิบนี่นะครับสิบสามบาทแปดสิบพอช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านที่กำลังจะผ่านไปเนี่ย ราคาปรับขึ้นมาเป็นสิบสี่บาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมและก็ราคาส่งออกก็ขยับขึ้นนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่อาจจะส่งผลทำให้ราคามันระยะยาวเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นตามได้นะครับ เวลาเช็คราคามันเนี่ยส.เกษตรวันหยุด มีไกด์อย่างนี้มันมีการขึ้นลงเป็นรอบสองรอบนะครับรอบระยะสั้นกับระยะยาว ถ้าระยะสั้นก็คือ ขึ้นลงตามรอบปริมาณสินค้าที่ออกนะครับถ้าออกเยอะราคาก็ลงถ้าออกน้อยราคาก็ขึ้น ทีนี้ในช่วงปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยราคามันขึ้นเพราะว่าของมีน้อยนะครับ ของมีน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่า พื้นที่เพาะปลูกลดลงเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยราคามันถูกมากนะครับขายได้น้อยพี่น้องเกษตรกรไม่คุ้มทุนก็ไปปลูกพืชชนิดอื่น แล้วก็ทำให้มีของออกสู่ท้องตลาดน้อยในขณะเดียวกันปัจจัยอีกตัวหนึ่งก็คือการนำเข้าปกติในช่วงที่มันสำปะหลังขาดแคลนในช่วงนี้เนี่ย ผู้ประกอบการก็จะมีการนำเข้ามันจากสองประเทศหลักๆก็คือทางด้านสปป.ลาวกับเวียดกับเขมรหรือว่ากัมพูชานะครับ แต่เนื่องจากในปีนี้ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ไม่สามารถจะทำการค้าขายกันได้นะครับทำให้รา มันจากกัมพูชาไม่สามารถเข้ามาตีตลาดในไทยได้ก็ทำให้เกิดการขาดแคลนนะครับ นี่คือปัจจัยนะครับที่ส่งผลทำให้ราคามันในช่วงปลายปีขยับ ทีนี้ในช่วงมกรานะครับก็เหมือนที่พูดไปจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยแนวโน้มแล้วก็ภาพรวมเนี่ย ในช่วงเปิดมาประมาณสัปดาห์แรกโรงแป้งจะแย่งกันซื้อนะครับ แล้วก็ต้องดูว่า มีโอกาสที่จะ ของจะมีมากหรือน้อยขนาดไหน แต่ถ้าวิเคราะห์นะครับให้ส.เกษตรวันหยุดวิเคราะห์ก็คือสรุปภาพรวมและก็แนวโน้มเนี่ย เปิดมา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกมีโอกาสสูงที่ราคาจะขึ้นซึ่งก็ล่าสุดนะครับ มีโรงแป้งที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นก็ ตอนนี้ปิดรับซื้อแล้วนะครับปิดรับซื้อวันนี้แล้วก็แจ้งราคาในวันที่เปิดมาก็คือวันที่ห้าหรือหกมกราคมเนี่ย ก็แจ้งราคาวันเปิดแล้วปรากฏว่าแจ้งราคาล่วงหน้าไปแล้วนะราคาขยับขึ้นนะครับขยับขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นภาพรวมโดยทั่วไปที่จะจะเป็นจะเรียกว่าถ้าดูสถิติย้อนหลังนะครับในช่วงหลายๆปีเนี่ยไม่ยกไม่ไม่นับรวมปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วนี่มันออกเยอะ แล้วก็มีมันนำเข้าจากต่างประเทศเยอะด้วยทำให้ราคาถูก ส่วนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นสถิตินะครับที่ส.เกษตรวันหยุดดูมาก็คือ เปิดมาในช่วงแรกเนี่ยราคาขยับขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะ ขึ้นอยู่กับว่าของจะออกมากหรือน้อยถ้ายังน้อยอยู่ก็จะขยับขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าออกเยอะก็จะขยับลง นั่นคือเป็นไปตามกลไกการตลาดนะครับกลไกตลาดระยะสั้น demand supply นะครับ ซึ่งถ้าให้สรุปนะครับสรุปภาพรวมก็คือเปิดมามีโอกาสสูงที่จะขึ้นนะครับบนปัจจัยตามนี้ก็คือโรงแป้งเปิดมาใหม่ต้องการที่จะดึงหัวมันเข้าโรงแป้งนะครับ แย่งกันซื้อ แล้วก็ระยะยาวราคาแป้งมันสำปะหลังยังคงมีทิศทางบวกนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาภายในประเทศ หรือว่าราคาส่งออกยังคงมีทิศทางที่จะเป็นบวกอยู่นะครับมีทิศทางเป็นบวก ในขณะเดียวกัน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาถึงแม้ว่าจะมีการตกลงหยุดยิงกันนะครับก็ต้องรอดูว่า จะมีการปฏิบัติตามข้อตกลงไหมถ้าไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสถานการณ์น่าจะหนักขึ้นไทยน่าจะลุกหนักมากขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน พื้นที่เพาะปลูกในประเทศในปีนี้ซึ่งเป็นผลต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วเนี่ย หลายๆท่านหันไปปลูกพืชชนิดอื่นแทนนะครับโดยเฉพาะอ้อยเนื่องจากมีราคา สูงกว่ามีราคาพูดง่ายๆดีกว่ามันสำปะหลังปีที่แล้วแต่ปีนี้อ้อยราคาตกนะครับต้องจับตาดูนะครับอ้อยราคาตกมันราคาขึ้นก็เป็นไปตาม วัฏจักรของสินค้าทางการเกษตรนะครับปลูกเยอะราคาตก ปลูกน้อยราคาขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตสอเกษตรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ